มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักสะสมฮือฮาร้านดังเผยเหรียญหนึ่งบาท ลักษณะนี้ได้เงินถึง หนึ่งแสน บาท วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน มีการรายงานว่าร้านปาหนันจิวเวลรี่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ รับซื้อเหรียญกระสาบหายากชื่อดังนะคะ โพสต์ข้อความระบุว่าค้นพบใหม่ฮือฮาในวงการนักสะสมเหรียญหนึ่งบาท สามรอบรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้สังเกตดีๆอาจจะมีลุ้น หนึ่งแสน จะเป็นยังไงต้องดู นายบุญพัฒน์ ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านรับซื้อเหรียญเก่าและของสะสม ปาหนันจิวเวลรี่เปิดเผยว่ามีการพบเหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึกพระชนมายุสามรอบในสมัยรัชกาลที่เก้า ว่ากันว่าเหรียญนี้ราคาอาจจะพุ่งสูงถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ โดยเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ผลิตออกมาสูงถึงจำนวน สาม ล้านเหรียญเลยค่ะ และใน สาม ล้านเหรียญนี้กลับเจอเหรียญที่มีความหายากที่มีความพิเศษ ในวงการนักสะสมราคาเล่นกันสูงถึงหลักแสนบาท แต่ว่าที่แน่ๆใครที่มีเหรียญแบบนี้ คุณได้สูงหลักหมื่นแน่นอนค่ะ สำหรับเหรียญหนึ่งบาท สามรอบรุ่นนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ผลิตออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก จำนวนผลิต สาม ล้านเหรียญค่ะ อายุกว่า หกสิบ ปี คู่มือประเมินราคาไว้ที่เหรียญละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้แต่ว่าเจอรูปแบบที่มีความพิเศษในสภาพผ่านการใช้งานหรือไม่ได้ใช้งานมีราคาดังนั้นนะคะ โดยถ้าผ่านการใช้งานตนให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท และถ้าไม่ผ่านการใช้งานจะได้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท โดยจะต้องมาตกลงราคากันเพราะว่าเป็นเหรียญหายาก สำหรับเหรียญรุ่นนี้ในวงการนั้นมีการเจอเหรียญที่มีความพิเศษก็คือ มีด้านก้อยทั้งสองด้าน โดยสถาบันระดับโลกได้ตรวจสอบ เหรียญที่มีด้านก้อยทั้งสองด้านแล้วก็ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วนั้นหมายความว่าเราค้นพบเหรียญหนึ่งบาท ปี สองพันห้าร้อยหก ที่หายาก ที่มีด้านก้อยทั้งสองด้าน แต่ต้องระวังเพราะมีการทำปลอมแปลงขึ้นมา สำหรับราคาปัจจุบันนั้นเจ้าของนำมาโชว์ให้ดู แต่ถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านส่งภาพให้ดูประเมินราคาได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ